นี่รูปภาพไอ้บักเสือพี่นิวพงศกร
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เรื่องอะไร นี่วิวิดีโอสกรหมวดรถไอ้
เราเป็นพวกเดียวกับคุณแน่ คุณไม่ต้องสงสัย
ไอ้ธงไทยนี่อยู่ที่บ้านเหรอคุณธงไทย
แสงระวีแบบนี้
แสงระวีแบบ
เพราะนี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่ผมไม่อยากให้ลูกสาวผมเข้ามาเกี่ยวข้อง
นี่เรื่องข่าวปาตาย
คุณธงไทย คุณเป็นใครกันแน่
ไม่เคยได้
ผมพย สอน
สอน
พ่อไม่อยากเห็นมันมารกหูรกตาพ่อ
อย่าให้มันนรก
พาคนของเราไป จัดการมันซะ ล้างบางมันให้หมด ใครที่คอยช่วยเหลือมัน จัดการอย่าให้เหลือ
จัดการให้มัน นี่รูปภาพไอ้อำนี่ฮะนี่รูปภาพหมีควายชื่อ
ไม่ต้อง
นี่หมีควายชื่อนรัตน์พัฒนาพงษ์ชัยนี่ที่ยืนข้างบนเป็นลิงเป็นลิง
แค่จัดการกับไอ้นักสู้ขี้ขาดตาขาวคนเดียว
นี่เป็นลิงลมกับผู้พันอำนาจเหรอนี่
ทำไมต้องทำให้เรื่องเอิกเกริกด้วย
ผู้พันไก่ลิงลมอยู่ข้างบนนี่แถวล่างเป็นสอนกำนันชำหมีควายเห่าดงนี่ สอนกำนันชำหมีควายเห่าดงนี่ยืนข้างล่างทั้งสี่คนเลยนี่ นี่รูปภาพผู้กองสิงห์อยู่ที่สถานีตำรวจเหรอนี่อยู่ที่โรงพักเหรอนี่
พวกเธอเป็นใครกันแน่ กุหลาบแดง
พี่สิงห์คะ
นี่เห็น
เอาแสงระวี
แสงระวีมา
มีอะไรเหรอ
มาสถานีตำรวจเหรอ
น้องมีเรื่องอยากรบกวนนะคะ
นึกว่าหมวดรถ ไอหมวดรถตรงไหน
น้องเพิ่งจะไม่ยอมให้ความร่วมมือกับพี่
ความร่วมมือกับพี่
เรื่องนักสู้พันข้าวเหนียว
นี่รูปภาพหมีควายนี่นี่นี่รูปภาพเห่านี่รูปภาพหมีควายเห่าดงอำพลรัตนวงศ์นี่โรงงานมีเกิดมีเหตุการณ์ระเบิดก๊าซออกซิเจนตายนี่นี่เจ้าหน้าที่โรงงานวิ่งหนีตายโอลหม่านเหรอนี่วิ่งหนีสารพิษออกซิเจนเหรอนี่ นี่ที่โรงงานเหรอนี่เหตุการณ์ที่โรงงาน
ตายได้
รอดตายได้ นี่นี่ก็คือพนักงานโรงงานรถกู้ภัยนี่เขาเข้ามาช่วยเหลือมันดมก๊าซพิษนี่น่าจะโรงงานนี่คุณแสงระวีมาที่โรงงานเหรอนี่ มันจะมาถ่ายรูปพนักงานโรงงานนี่มันขโมยก๊าซออกซิเจนเหรอนี่ลิงลมเห่าดงกับหมีนี่รูปภาพชื่อหมีควายกับเห่าดงมันขโมยก๊าซออกซิเจนโรงขโมยก๊าซออกซิเจนที่โรงงานเหรอนี่มันมาขโมยลักขโมยก๊าซออกซิเจนนี่นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้ยามโรงแรมเมื่อกี้ใครยิงยามโรงแรม ยามพนักงานยามเจ้าของพนักงานโรงงานเมื่อกี้เป็นไอ้ยามเจ้าของโรงงานเมื่อกี้ไอ้สอนเมื่อกี้เป็นคนร้ายนี่แหละยิงสามนอนตายกันสี่คนเลยนี่ตรง ในโรงงานมีผู้เสียหายนอนตาย นี่พนักงานโรงงานมันแพ้ออกซิเจนเหรอนี่ควันออกซิเจนขึ้นแล้วนี่ <laughs> นี่แหละรูปภาพสัญญาณเตือนภัยโรงงานเหรอนี่แหละ นี่แหละสัญญาณเตือนภัยโรงงานเหรอนี่สัญญาณเตือนภัยนี่รูปภาพหัวสัญญาณเตือนภัยโรงงานมันหมุน นี่แหละสัญญาณเตือนภัยโรงงานนี่พนักงานโรงงานมันแพ้ออกมันแพ้ก๊าซออกซิเจนแพ้สารเคมีนี่คุณแสงระวีมาถ่ายรูปนี่นี่เขาพาพนักงานโรงงานเหรอนี่คุณแสงระวีไปช่วยประชาชนที่ติดอยู่ในโรงงานเพราะแพ้ก๊าซออกซิเจน
เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี่เอง
นี่กำลังเขาจะพาทั้งสองคนไปโรงพยาบาลเหรอเพราะแพ้ออกซิเจนเพราะคนร้ายมา มาวางก๊าซออกซิเจนที่โรงงานนี่นี่รูปภาพเป็นเห่าดงกับหมีควาย
เก็บดีๆล่ะแล้วระวังด้วย ครับพี่สอน
นี่รูปภาพเห่าดงอัมพลรัตนวงศ์กับนะ อัมพลรัตนวงศ์นรัตน์พัฒนพงษ์ชัยนี่เขามาที่โรงงานมันมาขโมยก๊าซมันมาขโมยสารเคมีเหรอนี่ก๊าซออกซิเจนเหรอนี่ที่โรงงานนี่มีลิงลมกับไอสอนมากับรถโต้โตโยต้านี่รุ่นรุ่นคอเตอร์นี่ก็มาสี่คนเลยนี่นี่คนร้ายก็มาสี่คน โครงการเจ็ดสีปันรักให้โลกปีสามขอให้
คนอย่างข้าเนี่ย เคารพคำสั่งของผู้พันอยู่แล้ว
ขอเชิญคู่นักศึกษาชายหญิงอายุ
แต่ในเมื่อเรามีโอกาสที่กำจัดนักสู้พันข้าวเหนียว
สิบสาม ปีถึงยี่สิบสามปี
เราทิ้งโอกาสทำไมวะฮะ
รวมประกวดพรีเซนเตอร์เจ็ดสีปันรักให้โลก
เก่งแบบนี้ ผู้พันไม่ชอบ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบกันยายนดูรายละเอียดได้ทาง
ถ้าเกิดคนอวดเก่งมันทำงานสำเร็จ
ดับเบิลยูดับเบิล
ผู้พันอาจจะชอบข้ามากกว่าเองก็ได้
ยูดับเบิลยู ดับเบิลยู เอช ที เที่ยว เรือชาเซเว่น ซีเอช เจ็ด ดอท คอม โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด
ข้านี่แหละ คอยซ้ำแกคนแรก
นี่ลิงลมเห่าดงกำลังจะกลับโรงงานเถื่อนนี่ไอเห่าดงกับหมีควายมันไปขโมยไปขโมยออกซิเจน
ให้ฉันจัดการสั่งสอนมันครับพี่สอน
มันไปขโมยก๊าซออกซิเจนที่โรงงานเหรอมันไปปล้น
ยังไม่ใช่ตอนนี้ เอาไว้ฉันจัดการนักสู้พันข้าวเหนียวได้เมื่อไหร่
เจ็ดอะไรจูไปเดี๋ยวนี่
ไป
นี่ก๊าซออกซิเจนไอเห่าดงกับหมีควายนี่เอาใส่ไว้หลังเบาะรถตู้นี่ไอเห่าดงกับหมีควายเป็นคนร้ายเอาเบาะเขาเอาเบาะหลังเลื่อนไหมเขาเอาเลื่อนนี่เขาจะเอาถังก๊าซไปเอาไปทิ้งที่โรงงานนี่
แย่นะครับผู้กอง ผมได้ข้อมูลจากวิศวกรว่า
นี่รูปภาพตำรวจจ่าภาคกับจ่าเพิ่มนี่พวกโรงงานลุงวิศวกร
สารพิษที่กำลังรั่วอยู่ข้างในนะครับ ถ้ารั่วออกนอกงานได้อาจจะลามไปอยู่
นี่โรงงานคนสวมหมวกขายวิศวกรนี่เขามายืนอยู่ที่โรงงานเพื่อดูความเสียหายเพื่อดูตรวจสอบความเสียหายที่โรงงานเหรอนี่แหละ
ให้ประชาชนที่อยู่บริเวณนี้
นี่รูปภาพลุงวิศวกรเจ้าของโรงงานมันหนีมันมาตรวจสอบมันมาตรวจสอบโรงงานมันขโมยโดนก๊าซออกซิเจนระเบิดเหรอ
อพยพหมดแล้วนะครับผู้กองหลังจากรีบจัดการเลยครับ จะอพยพคนได้แต่อาจจะไม่ทันเวลา
พนักงานโรงงานนี่คุณแสงระวีเข้ามาที่โรงงานเห็น
ผมจะเสี่ยงเข้าไปปิดวาล์วเอง มันเสี่ยงถึงตายเลยครับผู้กอง
เห็นเขาเห็นคุณจ่าภาคกับจ่าเพิ่มเขาคุยกับลุงวิศวกรเหรอ
ผมต้องการแผนผังและก็หน้ากากกันพิษ ช่วยจัดให้ผมด่วนเลยนะครับครับผม
เขาคุยกับลุงวิศวกรเป็นเจ้าของห้องห้องทำงานที่โรงงานละห้องห้องทำงานโรงงานข้างบนนี่คุณแสงระวีไปเอากล้องถ่ายรูปไปเอาหน้ากาก เอามาใส่เพื่อป้องกันแพ้ออกซิเจนนี่นี่ภาพเหตุการณ์น่าจะเป็นที่โรงงานเหรอนี่ที่โรงงานที่คนร้ายไปวางระเบิดก๊าซออกซิเจนนี่ ช่วยด้วยค่ะนี่เมื่อกี้เสียงพนักงานโรงงานเป็นประชาชนเหรอนี่ เขาขอความช่วยเหลือนี่บักเสือกำลังจะไปช่วยเหลือคนอยู่ในโรงงานเหรอนี่เป็นพนักงานโรงงานเหรอ
ผู้กองสิงห์
นี่ไอ้ผู้กองสิงห์ใส่หน้ากากเพื่อป้องกันป้องกันสารเคมีนี่ที่โรงงานเหรอนี่ นี่ที่โรงงานอุตสาหกรรมเหรอนี่ นี่เหตุการณ์น่าจะเป็นที่โรงงานเหรอนี่ นี่ฟันโรงงานนี่คุณแสงระวีเห็นพนักงานโรงงานเสื้อสีชมพูอยู่ในหนึ่งคนแล้วรอดอยู่นี่กำลังจะเอาไปโรงพยาบาลเหรอเอาประชาชนที่อยู่ในโรงงานมันแพ้สารเคมีเหรอนี่ มันเหม็นสารเคมีนี่ที่ นี่เอาใบไปไล่สารเคมีที่โรงงานเหรอนี่สารเคมีเยอะเลยนี่เอาหนังสือพิมพ์ควันสารเคมี นี่ช่วยนี่ นี่เขาช่วยพนักงานโรงงานออกมาทั้งหลายคนเลยนี่กำลังเอาหามส่งโรงพยาบาลเหรอ นี่เหตุการณ์น่าจะที่โรงงานจุดเกิดเหตุก็คือโรงงานเหรอเนี่ย นี่รูปภาพพวกตำรวจหลายคนนี่เอาพนักงานโรงงานนี่เขาพาไปส่งโรงพยาบาลเหรอนี่
มาช่วยผมให้เดี๋ยว
นึกสู้ก็เดียวนี่ตำรวจอีกคนนึงถือปืนมอบตัวไอ้
สองคนนี้ได้รับสารพิษ ต้องรีบพาไปรักษา
ไอ้บักเสือเขาไปขโมยพนักงานโรงงานเหรอนี่ เดี๋ยวตำรวจจะเอาไปโรงพยาบาลเหรอนี่เอาไปไว้เอาเอาขึ้นรถตำรวจไปโรงพยาบาลเหรอนี่ควันโรงงานมันยังเยอะอยู่เลย มันแพ้ควันออกซิเจนนี่ที่โรงงานเหรอ นี่แหละฟันขึ้นเต็มเลยฟันขโมงชงเฉงเลย นี่รูปภาพไอ้บักเสือมันจะหมุนไอ้นั่นเอาไปหมุนเหล็กนี่ไปหมุนเครื่องจักรที่โรงงานเหรอให้ควันออกซิเจนมันหยุดนี่แหละ นี่จะหมุนใช่ไหมหมุนไม่ได้
อย่าคิดแม้แต่จะขัดขืน ไม่งั้นฉันยิงแกแน่ พวกคุณเป็นคนดี ทำเพื่อส่วนรวม ผมไม่ทำอะไรพวกคุณหรอก
ไม่ทำอะไรพวกคุณหรอก
ไม่ต้องทำมาเป็น พูดดี ถึงแกช่วยคนก็จริง
ถึงแกช่วยคุณ
ไม่ใช่งานของแก มันเป็นงานของตำรวจ เพราะฉะนั้น ยอมให้เราจับกุมซะดีๆ
นี่รูปภาพไอ้ไอ้ผู้กองสิงห์จะเอาไม้ไปเอาไม้ไปแย่ที่รูออกซิเจนนี่ใช้มือมันไม่เข้าที่ใช้ไม้มันก็จะตัดหมุน <laughs> แล้วไอ้ผู้กองสิงห์เหนื่อยแล้วมันจะเอาหมุนในนั้น มันจะหมุนแล้วมัน พอหมุนพอหมุนแล้วมันไม่ดับหรอก มันไม่สงบลงหรอก นี่รูปภาพคุณแสงระวีกับผู้กองสิงห์เข้าไปในโรงงานเพื่อที่จะไปหมุนไปหมุนวาล์วเหรอนี่
น้องมาทำอะไรที่นี่
พี่สิงห์แก้ปัญหานี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็แค่นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวมาช่วยอะ
นี่คุณแสงระวีก็แพ้สารพิษออกซิเจนก็แพ้เช่นกันเลยทั้ง ก็แพ้ออกซิเจนนี่ที่โรงงานเหรอ
ผู้กอง
ผู้กอง
ทางผู้กองเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นไงบ้างครับ
ที่เหลือผมจัดการเอง
นี่รูปภาพบักเสือเขาอยู่ที่โรงงานแสงระวีเขาแพ้สารพิษเหรอเขาแพ้ออกซิเจนเหรอที่โรงงานแพ้สารพิษเหรอแพ้สารเคมีเหรอนี่ แพ้สาร นี่รูปภาพแสงระวีเขาขึ้นรถเขาขึ้นรถเก๋งไปส่งโรงพยาบาลเหรอเอารถเก๋งไปเอาพาไปส่งโรงพยาบาลเขาแพ้สารพิษเขาแพ้สารเคมีโรงงาน
พรุ่งนี้ถึงจะให้กลับ
นี่อาธงชัยเขามาอยู่โรงพยาบาลเพื่อมาเยี่ยมมามาอยู่กับมาดูอาการคุณมาดูแล
และเหตุการณ์ที่โรงงานนะคะ
นักสู้พันข้าวเหนียวนะ
คุณแสงระวีเหรอมามาเยี่ยมคุณแสงระวีเพราะแสงระวีไป
จัดการแก้ปัญหาทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว
ไปเข้าไปในโรงงานเพราะแพ้เพราะแพ้สารเคมีนี่โรงงานเกิดเพลิงไหม้นี่
แต่น่าเสียดายนะคะ ที่ลูกถ่ายรูปเขาไว้ไม่
นี่ผู้กองสิงห์กับ
ผมเป็นตำรวจที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่
ผู้กองสิงห์ก็เหมือนกันเลยก็แพ้ทั้งคู่เลยก็แพ้
ยังไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย
ก็แพ้เหมือนกันนี่เขามาอยู่โรงพยาบาลนี่หมวดรถเป็นเพื่อนดูแลหรอก
น้องอยู่คนเดียว
นี่หมวดรถน่าจะอยู่อีกชั้นหนึ่งนี่
พี่ไม่เชื่อ
จะไม่เชื่อได้ยังไงล่ะคะ
นี่ชั้นนี้เป็นผู้กองสิงห์เป็นคุณแสงระวีนี่
พี่สิงห์ก็เห็นอยู่ว่าเข้ามาแล้วไม่เจอใครนอกจากน้องอะ
เป็น เป็นเป็นคุณแสงระวีนี่ห้องนี้ให้คุณแสงระวีชั้นบนเป็นผู้กองสิงห์อยู่อีกแยกห้อง นี่รูปภาพไอ้ลิงลมเข้าไปหา มันจะไปหาคนร้ายเหรอที่โรงแรมเหรอนี่เป็นเสียเหรอลิงลมเข้าไปต่อยหน้าไปทำร้ายเสียที่โรงแรมเหรอนี่ ที่ห้องโรงแรมเหรอนี่
พี่จะไม่ยอมให้มันทำร้ายคนบริสุทธิ์ ที่มันทำกับมะลิ
ทำอะไรดิ นี่รูปภาพคุณมาเลใส่เสื้อปลอมใส่เสื้อคล้ายๆเสื้อของโรงพยาบาลนี่นี่ฉากนี้คุณมาลีเป็นผู้เสียหายเขามาอยู่บ้านพวกไอสอนเหรอนี่บ้านบ้านพวกคนร้ายเหรอนี่มาอยู่กับพวกคนร้ายชื่อไอสอนนี่ที่บ้านเหรอ ที่บ้านรวยของไอสอนเหรอนี่ที่บ้านบักพวกเขาดงเหรอนี่ นี่รูปภาพผู้ร้ายชื่อไอสอนนี่มันมาอยู่ที่ไหนนี่มันอยู่ที่บ้านนี่ไอมาลีมันมาจากนี่มาลีใส่เสื้อมาจากโรงพยาบาลเหรอนี่น่าจะเป็นเสื้อโรงพยาบาล นี่ไอสอนมาอยู่ที่บ้านเหรอไอคุณมาลีเป็นผู้เสียหายเขาอยู่กับพวกไอสอนเหรอนี่
น้องมะลิจ๋า ร้องไห้กระจองงอแงน่าสงสารเหลือเกินนะจ๊ะ
นี่มาลีอยู่ที่บ้านกับไอสอนเหรอนี่
ทีเมื่อก่อนเนี่ย ทำตัวแก่นแก้วแก่นกะโหลกไม่เคยกลัวใคร แต่ทำไมอยู่กับผีไม่กี่คืนถึงกับอ่อนปวกเปียกกันเลยจ๊ะ
อยู่กับไอ้คืน
แก
เอาเอา
นี่
ต่อยใช่ไหม
อย่าพยายามพยศกับข้าเลยนะ
อย่าพยายาม
ไม่อย่างนั้นเนี่ย
ไม่อย่างนั้น
แกต้องอยู่กับความกลัว
อยู่แบบฟัว
สติฟั่นเฟือน
ฟันเฟือง
เลอะเลือน แม้แต่พี่ชายแกก็จำไม่ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจไหม สอน
ไอ้สารเลว ไอ้สารเลวไอ้สารเลว
ฟังนะ
ฟัง
ข้าอาจจะใจดี
ใจดี
ไม่ทำร้ายเองก็ได้
จะไปก็ได้
แต่เองต้องบอกมา ว่าบักเสือมันกบดานที่ไหน
มาเสือไปกบดานน่าจะอยู่ที่ไหนไม่รู้นี่ไอ้มารีเป็นผู้เสียหายเขาใส่เสื้อโรงพยาบาลเขามาอยู่กับพวกไอ้สอนเหรอนี่กำนันชำเหรอ ที่บ้านรวยเหรอนี่บ้านตึกรวยๆเหรอนี่ไอ้มาริมันอยู่ข้างในนี่ใครเป็นคนคุมเชิงนี่นี่ก็เป็นพวกไอ้เห่าดงกับหมีควายนี่แหละเป็นผู้ ผู้คุมเชิงคุณมาริเป็นผู้เสียหายนี่นี่ก็คือผู้ก่อเหตุชื่อสอนเหรอนี่มันอยู่ที่บ้านรวยที่เป็นตึก
เองสองตัวนะ ทำตามที่ฉันสั่ง แล้วคอยรายงานตลอดด้วยเข้าใจป่ะ ครับพี่สอนครับลูกพี่
นี่ข้างนอกสามคนคือเห่าดงกับเห่าดงหมีควายกับไอ้สอนนี่น่าจะเป็นบ้านชั้นรวยเหรอนี่ นี่บักเสือกำลังจะไปไหนจะไปตามหาไอ้มาริเหรอไอ้คุณมาริเหรอคุณมาริอยู่กับพวกไอ้สอนเหรอนี่อยู่กับพรรคพวกของไอ้สอน
พี่เสือ
เออาโวยวายอะไรวะปะเขาดง
นี่อะไว้ไว้อะไร
ก็นั่งเด็กเหลือขอนี่สิ นี่ถ้าพี่สอนไม่ห้ามไว้แล้วก็
สอนให้ห้ามไว้
ข้าวขี้เถ้ายัดปากมันตายไปแล้ว
สามรายชื่อผู้โชคดีท้ายละครมีเป็นเจ็ดเย่
เอาหน้า วันนี้ปล่อยมันไปก่อน
ไว้มันไปก่อน
มีงานใหญ่ให้เราต้องออกไปจัดการอีก
มีร้านใหญ่ให้เราต้องออกไปจัดการ
ปล่อยไว้ในนี้แหละ เดี๋ยวกลับมาเนี่ย
อีกกลับมา
ค่อยกลับมาจัดการมันก็ได้ เอาไว้
เอาไป นี่เห่าดงกับหมีควายไปแล้วเดี๋ยวคุณ
คุณแน่ใจนะคะนักสู้พันข้าวเหนียว
นี่รูปภาพไอ้คุณแสงระวีนั่งอยู่ในเก๋งฮอนด้าแจ๊สเหรอนี่
ว่าข่าวที่ได้ยินมาเนี่ยไม่ผิด
ไม่ผิดแน่ครับ
ไอ้บักเสือเหรอนั่งกับไอ้บักเสือเหรอนี่เขากำลังจะขับรถไปตามหาคุณมาริเหรอนี่
แหล่งข่าวของผมยืนยัน พวกมันจะลงมือฆ่าคนบริสุทธิ์
ไปตามหาคุณมาริเหรอ
ไม่นะจ่าตกลงมีสารพิษในโรงงานถูกขโมยออกไปจริงๆเหรอ
คืนนี้เวลาตีสองชมเซตเตอร์เวอร์ทู
งั้นแสดงว่าที่กุหลาบแดงเตือนว่ามีการใช้สารเคมีก่อวินาศกรรม
เลดี้คลับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงสิครับ